FC ลุม
มายืนตรงนี้
เดี๋ยวนะ ใจเย็น ใจเย็น
มายืนตรงนี้มันก็เห็นไฟ
เออ เนี่ย เนี่ย จะเปิดแฟลชเหรอ
ใจเย็น
เดี๋ยว กูล้ม กูล้ม
ลูกทำไม โอ้ย โอ้ย มองเพียงเพียงค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เอา เดี๋ยว อย่าเฝ้า หนึ่ง
น้อง
เออ อย่าตีกัน อย่าตีกัน
ลูกชิ้นกันเนี่ย
อย่า
นั่ง
เออ
ขอฟิลเตอร์กับน้องหน่อย
หนึ่ง สอง อีกรูป อีกรูป หนึ่ง เอา ใหญ่
ร้านมาหันใจออกมาได้ มันเบบ
หนึ่ง สอง
แม่มือคอยสิไปอยู่
โอ้ย
ก็ไปแล้วเนาะ
เดี๋ยว กูเห็นงาน กูเห็นงานเดวันจันทร์แม่
ไม่เอาค่ะ ไม่ให้หลานด่าค่ะ ด่าไม่ได้
อยากถ่ายกับพี่หนู
แล้วมึง
ถ่ายกับพี่หนูให้หน่อย
เขาก็ไม่ยิน
เป็นยังไม่ยังกันผู้หายก็สร้างมาแต่กู
สัว ถ่ายกับพี่หนูก่อน
บอจ้า มึงเขาก็คา มึงอย่าไปเลยเขาไม่ไง
อุ้ย กูเฒ่ากว่า
ไม่ใช่ลูกนะ
เออ
เอา เออ เกือบย่านนุ้งงอน
ตายให้ย่าด้วย ตายให้ย่าด้วย ตายอีปอบเอ้ย สามารถจะแอบเด็กแอบหยัง
อีกรูปนะคะ เอา
อีปอบเขาก็โคโคอยู่วัด
โอเคค่ะ
หนูจ้า
แม่มือดูสิไปอยู่เด้
เลิศ
จ้า
มือสิไปอยู่ได้ลูก
พี่ดูหนูอยู่นาด้วง พี่ชอบมาก
ขี้ตั๋ว พี่ขี้ตั๋วมาดู พี่ขี้ตั๋ว
พี่เมาตั้งแต่
อีหลามือสิไปหาดู
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
จ้าแล้ว
เศร้าเลยจ้าแม่ อสม
บาทแม่รวมทั้งหมด
ไป ไปกลับบ้านเฮา
กลับบ้าน
แฟนอยู่ไหนแฟน